สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งยี่สิบนาทีนะครับ ของวันที่สิบสี่เรามาดูอาการวัวจะคลอดลูกนะครับผม นี่ครับเจ้าแม่ตัวนี้เลย ครับ ยืนเบ่งยืนเบ่งนะครับผม ดูน้ำเมือกครับ เห็นไหมครับ เมือกออกยาวแล้วนะครับ ยืนเบ่งยืนเบ่งนะครับ ดูหลังครับ หลังตกหมดแล้วนะครับ ครับ ดูน้ำเมือกครับ ยาวเฟ้ยเลยนะครับ ครับ ยืนเบ่งยืนเบ่งนะครับ ตอนนี้เจ็บท้องนะครับผม เจ็บท้องมากครับ เกิดแน่นอนนะครับผม น่าจะเป็นตอนเช้าเช้านะครับ ตอนนี้ยืนเบ่งนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็น เวลาตีสามนะครับผมนี่ ถุงน้ำค่ำถุงน้ำเยี่ยวนะครับ ออกแล้วนะครับเนี่ย เจ็บท้องมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว นี่ครับ จะเกิดแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเตรียมฟางให้ก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเบ่งแล้วนะครับ นี่ครับเบ่งแล้วนะครับ เบ่งแล้วนี่ ก็ครับนี่ จะเกิดแล้วนะครับ ดูท่านอนนะครับนี่ เดี๋ยวเอาไฟฉายเอานี่มาเปิดไฟก่อน เตรียมฟางก่อนนะครับ ตอนนี้ต้องเตรียมฟาง นี่ครับ จะเกิดแล้วครับ ดูท่านอน โอ้โห นะครับ ไม่ไหวแล้ว เจ็บท้องมาก เบ่งแล้ว มองมา มา เบง
เบ่งลูกเบ่ง
เบง เบงแฮมเออ
เจอมันดึงกระดุน
อืมแฮมแฮม ใช่ โอ้ดึงเบงเบงแฮมลูก เบงอืด อืม แล้วอุ่นๆเลย
เบ่งลูกเบ่ง
เอาเบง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 เห็น อืมหนึ่งสองอ
อึบื
ด เห็นเอาหนึ่ง หนึ่งสอง เอาหนึ่งอืด
ก่อยๆดุนก่อยๆ
เอาเอาหนึ่งหนึ่งสอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืมโอ้ยตัวโคตรใหญ่ โอ้ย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 โดนลูกโดนลูก เจ็บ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  มามาอือหือ โคตรร้อนเลย
โอ้ย
อืม
ไหนนะลูก
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
อุ้มมาดีๆ เออเออ
เอาตัวยัง
พังพอเต
ตัวอะไรตัวอะไร
เอาผ้ามาเจ็ดกะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาข้ามเช็ดก่อน
เอาเอาผ้ามา
รู้แล้วเกิดแล้ว ลูกมา ลูกน้อยลูกน้อย เอ้ย ลูกอีกลูกอีกอืม ลุกลุกลุก ช่วยหน่อยแม่ช่วยหน่อย แม่ช่วยหน่อย อืมเอาลุกขึ้นได้ลุกขึ้นได้ บักลาหน่อยกำลังกินนมนี่ เนาะ นี่ครับ กินนมเป็นแล้ว สุดยอดแล้วครับ รออย่างเดียวนะครับรอแต่ลกวัวนะครับผม ออกยากมากครับ น้องวัวนะครับผม สุดยอดนะครับตอนนี้กินนมเป็นแล้วครับผม นี่ครับสองวัน สองวัน ได้ขนาดนี้นะครับสองวัน ดูโครงสร้างนะครับ เท้า <coughs> นะครับเดินนะครับ นี่ครับโครงสร้างของลูก เค เอฟ หกแปด อยู่สองวันนะครับผม เดินครับ เดินเที่ยวนะครับ มาดูโครงสร้าง ขี้ขี้เหลืองเตี้ย นี่ครับโครงสร้างของลูก เค เอฟ หกแปด นะครับผม กระดูก กระดูกหน้ากระดูกหลัง ครับขาใหญ่ อืม อืมแม่ห้องหานะครับ แล้วพ่อแม่มันเดี๋ยว วันนี้ ออกตากแดด มาดูโครงสร้างมันครับ เพิ่งเกิดได้สองวันนะครับ เอาออกกินหญ้าละโอ้โห ช่างสุดยอดครับ ดูโครงสร้างก่อน สีนะครับผมเม็ดสี สีขา ขาหน้า ขาหลัง หูนะครับใบหู นี่นะครับนี่ นี่ครับขาหน้าครับความแข็งแรงนะครับผม ความสูงนะครับ ท้ายกระดูก ตานะครับ เดี๋ยวมาดูความแข็งแรงนะครับ ความแข็งแรงของมันนะครับ ครับเพิ่งเกิดได้สองวันนะครับจะกินหญ้าแล้วนะครับ ของมันสดนะครับของมันสดนะครับนี่ครับ เกิดได้สองวันนะครับ กินนมดุนะครับดูนมแม่นะครับ นี่ครับ หัวนมนะครับหมดไปเป็นหัวเป็นหัวเลยนะครับผม แต่ก็ผลิตน้ำนมทันนะครับ ให้สุดจัดเลย นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่งครับตัวนี้รอคลอดนะครับผม สองถึงสามเดือนได้เห็นแน่นอนนะครับ ตัวนี้ครับลูกดิ้นแรงมาก